ค่ะเรามาคุยกันต่อนะคะ ก่อนที่สายใหม่จะเข้ามาเนี่ยนะคะ เมื่อกี้นี้อาจารย์ตุ๊กพูดค้างถึงน้องมสวนดุสิตที่โดนโดนยิงตาย แล้วก็น้องมรามเนี่ยซึ่งเป็นคนยิงเนี่ยก็ยิงตัวเองตายตามไปด้วยเนี่ยนะคะ ว่าอันนี้เป็นเรื่องของการที่เราเราจัดการกับอารมณ์ตัวเอง จัดการกับความรักของตัวเองได้ไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็เอ่อเวลารักเนี่ยนะคะ ทุกคนในเวลามีความรักเนี่ย มันจะมีมันจะมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นในตัวในตัวในหัวใจก็คืออยากอยากได้อยากเป็นเจ้าของ รู้สึกตัวเองอยากครอบครอง แล้วเวลามีความรักเนี่ยนิสัยอย่างหนึ่งมันจะเกิดขึ้นใจน้อย เรื่องสลึงคิดยี่สิบเรื่องสลึงคิดสองร้อยกับคนอื่นไม่งอนนะดีสารพัดเข้มแข็งเลยแต่กับแฟนนี่ไม่ได้เลยนะคะ นิดหนึ่งก็ไม่ได้เลย มันจะเป็นอัตโนมัติเลยทุกๆคนนะคะ เราจะคิดมาก แค่แฟนมาไม่ตรงเวลา แค่เขาไม่สบตา แค่เขาไม่เอาใจนิดนึง เราก็คิดไปสารพัด เออ บางคนหนักเลยนะคะ บางคนหนักเลย แฟนมาสายหาว่าแฟนไปหาคนอื่น แฟนมาเร็วหาว่าแฟนกลัวโดนจับได้น่ามาเร็วโดนหาว่าเดี๋ยวโดนจับได้ กลัวจะจับได้ว่าว่ามีคนอื่น แฟนมาตรงเวลาอันแน่กลัวรู้กลัวรู้รีบมาตรงเวลาใครจะมาตรงเวลาได้ทำผิดไปหมดอย่างนี้นะคะเรียกว่ามองความรักด้วยความหวาดระแวงนะคะ แล้วก็แล้วก็มีความรู้สึกว่าเรารักใครแล้วของคนคนนั้นเนี่ยต้องเป็นสมบัติของเราคนเดียว นะคะ ก็อันนี้พูดยากนะแล้วก็คงทำยากอาจพูดไม่ยากเท่าทำอะทำยากมากกว่าอีกนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าคุณคิดจะรักใครเนี่ยก็จำไว้เลยว่าให้ความรักนั้นเข้ามาในชีวิตเราแล้วทำให้ชีวิตเราเนี่ยเจอแต่เรื่องดีๆเถอะ ให้เรามีความสุขมากขึ้นเถอะ ก่อนที่เราจะมีความรักเรามีความสุขเท่านี้ เรามีชีวิตแบบนี้ เมื่อเรามีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเรา ควรจะเป็นการเปิดโอกาสให้เขานำนำความสุขเข้ามาในชีวิตเรา นะคะ แต่พอพอมีเขาเข้ามาปั๊บเริ่มหึงหวงเริ่มคิดมากเริ่มหวาดระแวงเริ่มกลัวว่าเขาจะมีคนอื่นอ้ายทุกข์ แล้วมันจะมีทำไมความรักแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราต้องใช้สติ นะอย่าใช้หัวใจอย่างเดียวสมองกับหัวใจมันต้องไปคู่กัน